สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง เอ ไอ วิเคราะห์บอลที่นี่เรามีการวิเคราะห์ฟุตบอลที่ดีที่สุด มาให้คุณทุกวัน วันนี้เราจะเจาะลึกการวิเคราะห์ที่น่าสนใจ พร้อมทำนายผลการแข่งขัน ถ้าคุณไม่อยากพลาดการอัปเดตและข้อมูลเจ๋งๆ แบบนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลที่ดีไปด้วยกัน มาเริ่มกันเลย ฟุตบอลในวันนี้เราจะไปวิเคราะห์กันที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยเลือกไปที่คู่ระหว่างเอฟเวอร์ตันเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างลิเวอร์พูลคู่นี้จะลงเตะกันในเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามกูดิสันพาร์ค ผู้ตัดสินในวันนี้เป็นทางด้านไมเคิลโอลิเวอร์ ตอนนี้ช่อง เอ ไอ วิเคราะห์บอลสามารถเปิดระบบสมัครสมาชิกได้แล้ว หากเพื่อนๆท่านใดอยากสนับสนุนเราสามารถสมัครสมาชิกกันเข้ามาได้ โดยจะมีอยู่ สาม ระดับคือระดับกองเชียร์ ระดับฮูลิแกน และระดับประธานสโมสร เนื่องจากเราไม่ได้รับโฆษณาที่เกี่ยวกับการพนันการเป็นสมาชิกของเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นระดับไหนทางเราขอขอบคุณสุดหัวใจครับ ทั้งนี้สามารถดูรายละเอียดอื่นเพิ่มเติมได้ที่ใต้วิดีโอครับ กลับมาที่การวิเคราะห์ของเรากันครับ เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านเอฟเวอร์ตันความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ สิบห้า ของตารางคะแนนฟอร์ม ห้า นัด หลังสุดจากทุกรายการชนะ หนึ่ง นัดเสมอ สอง นัดแพ้ สอง นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ สี่ ประตูเสีย ห้า ประตู วันนี้ทางด้านเอฟเวอร์ตันเพิ่งจะปลดล็อกเอาชนะวูฟมา สี่ ประตูต่อศูนย์อย่างงดงามเกมนี้จะส่งผลให้พวกเขามีความมั่นใจมากขึ้นแค่ไหนกันต้องรอดูส่วนปัญหาของพวกเขาก่อนหน้านี้คือเกมรุกที่ไร้ประสิทธิภาพ ไม่สามารถเจาะแนวรับคู่แข่งได้และความหวังในเกมนี้คงหนีไม่พ้นโดมินิกคันเวิร์ตเลวินที่จะต้องแบกรับหน้าที่ล่าสกอร์อีกครั้งแนวรับก็ต้องเน้นอย่างมาก เนื่องจากคู่แข่งในวันนี้ขึ้นชื่อว่าเกมรุกโหด มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนลิเวอร์พูลกันบ้างความพร้อมในวันนี้ ปัจจุบันอยู่ลำดับหนึ่งของตารางคะแนนฟอร์ม ห้า นัด หลังสุดจากทุกรายการชนะ สี่ นัดเสมอ หนึ่ง นัดแพ้ ศูนย์ นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ สิบสอง ประตูเสีย ห้า ประตู วันนี้ทางด้านลิเวอร์พูลเพิ่งเสมอนิวคาสเซิลมาแบบสุดมัน สาม ประตูต่อ สาม โดยเกมรุกยังคงดุดันเหมือนเคยแต่ต้องยอมรับว่าความผิดพลาดในเกมรับยังเป็นปัญหาที่ต้องแก้ไขการที่ทีมมีโมฮัมเหม็ดซาลาห์และลุยดิอาสทำให้เกมรุกมีอันตรายทุกจังหวะแต่ปัญหาคือจะจัดการกับความผิดพลาดส่วนบุคคลได้หรือไม่ถ้าสามารถแก้ได้เชื่อว่าเกมนี้พวกเขาจะเป็นฝ่ายกลุ่มความได้เปรียบอย่างแน่นอน สิบเอ็ด ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ เอฟเวอร์ตันจะมาในระบบ สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง นำทีม โดยจอร์แดนพิกฟอร์ด แอชลีย์ยัง เจมส์ทักออฟสกี้ จาแรดแบรนเวด วิทาลีมิโคเลนโก อิลิมันเอ็นดีไอ อิริซากูเอเย โอเรลมงกาลา ดไวท์แม็กนีล อับดูไลดูกูเร โดมินิกคันเวิร์ตเลวิน ลิเวอร์พูลจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นำทีม โดยควีมินเคเลเฮอร์ เทรนต์อเล็กซานเดอร์ อาร์โนล โจโกเมส เฟอร์กิลฟานได แอนดรูโรเบิร์ตสัน ไรอันกราเวนเบิร์ก อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ โมฮัมเหม็ดซาลาห์ เคอร์ติสโจน โคดี้กักโป ลุยดิอาส ทัศนะของคู่นี้ในคู่นี้เคยพบกันมามากกว่า สิบ นัด โดย ห้า นัด หลังสุดคือเจ้าบ้านเอฟเวอร์ตันชนะ หนึ่ง นัดเสมอ หนึ่ง นัดแพ้ สาม นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ สอง ประตูเสีย หก ประตู ด้วยความที่ลิเวอร์พูลยังคงเกมรุกที่น่ากลัวและเอฟเวอร์ตันแม้จะเพิ่งชนะแต่ยังมีปัญหาในความต่อเนื่องเกมนี้น่าจะเป็นฝ่ายทีมเยือนที่มีภาษีดีกว่า เปอร์เซ็นต์ที่เอฟเวอร์ตันจะชนะอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ที่ลิเวอร์พูลจะชนะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าเอฟเวอร์ตันเปิดบ้านแพ้ลิเวอร์พูลไปด้วยประตู หนึ่ง ประตูต่อ สาม แล้วเพื่อนๆคิดว่าคู่นี้ทีมไหนจะเป็นผู้ชนะสกอร์เท่าไหร่พิมพ์คอมเมนต์กันมาได้นะครับ จะได้เป็นแนวทางให้เพื่อนท่านอื่นด้วย และสุดท้ายขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมวิดีโอนี้จนจบนะครับ หวังว่าการวิเคราะห์ของเราจะช่วยให้คุณมีข้อมูลในการตัดสินใจได้ดีขึ้น สำหรับใครที่ชอบเนื้อหาของเราอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลดีๆ จากช่อง เอ ไอ วิเคราะห์บอลแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ